คนเจอคลิปนี้กำลังจะได้เจอคู่บุญบารมีเตรียมตัวรับมือให้ทัน คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่เคยหนีหายจากคุณไป และตอนนี้เขากำลังที่จะวิ่งกลับเข้ามาหาคุณ การกลับเข้ามาหาคุณในครั้งนี้เขาจะไม่ไปไหนอีกแล้ว เพราะว่าเขารู้ตัวดีว่าเขาทุกข์ทรมานใจแค่ไหนนะคะ ที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา คนคนนี้ก่อนหน้านี้เขามีความเบื่อและมีความเซ็งมากๆ กับการที่เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ตามที่ใจของตัวเองปรารถนา แต่ณเวลานี้นะคะ เขาได้รับรู้แล้วว่าการมีคุณอยู่ในชีวิตอะคือความสุขที่สุดสำหรับเขา เขาอยากมีเวลาอยากมีโมเมนต์แห่งการได้มีคุณอยู่ข้างๆ แล้วก็พร้อมที่จะ skinship กับเขาตลอดเวลานะคะ คนคนนี้อยากจะพาคุณไปเที่ยว อยากจะโอบกอดคุณ อยากจะกุมมือคุณแม้ในวันที่เขาและคุณอาจจะไม่มีอะไรที่พูดคุยกันมากมาย แต่คนคนนี้คู่บุญบารมีของคุณ เขาจะเป็นคนที่ไม่ต้องพูดอะไรกันมากมาย แค่มองตาก็รู้ใจ แค่จับมือ ก็สื่อภาษารักจากกายจากใจไปหาคุณได้ คนคนนี้คือคนที่มีความเป็นคู่บุญบารมีกับคุณแน่นอนนะคะ ถึงแม้ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่บอกกล่าวหรือเขาอาจจะอยู่ในช่วงของการที่กำลังจะเข้ามาหาคุณแล้ว เขาจะมีของขวัญจะมีความเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างให้กับคุณ อาจจะเป็นช่อดอกไม้สักช่อหนึ่งพร้อมแหวนมั่นแหวนแต่งงานก็ได้ ที่เขาจะบอกกล่าวและมาสู่ขอคุณ คนคนนี้เขาจะไม่เลือกใคร เขาจะไม่หันไปทางไหน เขาจะมีแค่คุณคนเดียวอยู่ในหัวใจของเขา เขารู้ดีว่าความสุขที่สุดในชีวิตของเขา ความสบายใจที่สุดในชีวิตของเขาก็คือการมีคู่บุญบารมีของคุณนะคะ คนคนนี้เขาลักษณะนิสัยใจคอเป็นอย่างไร คนนี้เป็นคนนุ่มนวลอ่อนโยนอ่อนหวาน มีความซื่อสัตย์ มีความที่รักใครก็รักจริงอะนะ เป็นคนที่แบบว่าต้องการที่จะเอาใจใส่ดูแลคนรัก แล้วก็ต้องการความรักการดูแลเอาใจใส่จากคุณด้วยเช่นเดียวกัน ก็บอกแล้วว่าคุณและเขาเป็นคู่บุญคู่บารมี มันจะมีความเสมอเหมือน มันจะมีความเสมอกัน เป็นคนที่ศีลเสมอกันแน่นอนนะคะ คนคนนี้ไม่ว่าจะอย่างไรนะ เมื่อเขาเข้ามาเจอกับคุณแล้ว เขาจะมีความอดรนทนได้ในทุกสิ่งทุกอย่างนะ ถ้าหากอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจหรืออะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีที่มีต่อกันน่ะ เขาก็จะไม่สนใจอะไร แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับเขาที่เขาจะต้องสนใจ นั่นก็คือเขาจะโฟกัสที่คุณนะคะแม้คุณจะไม่เรียกร้องต้องการอะไร แต่คนคนนี้ก็เหมือนมี3คนที่อยากจะเอาใจใส่และดูแลรักคุณมากๆ